นะตรงนั้นนะได้มาถึงวันนี้วันที่สองได้มาปิดทองไปขอใหม่ก็อยากให้มาพรุ่งนี้อีกนะเองนักร้องนั้นผู้ใดใครเอ่ยรู้ว่าเป็นพี่น้องประชาชนคนที่มาลาพิจารณาก็ประกาศอีกนะ
อ่านะแม่หยิบมาชูมาแล้วชูมาสามลูกให้พ่อ อ่าหกอ่ะเอาอะไรมาสู้ช่วยช่วยพ่อดู เออ
แปด
หกแปดแปดสองโอเค
แปดหกเจ็ด
ยโตตอนนี้อยู่ในมือโฆษกสองเจ้าภาพขอสองเจ้าภาพ
หนึ่งชิ้นนะคะคุณแม่ให้แม่ไป
อุ้ยก้านดิว ให้พี่ดาบ้างพี่ดาบ้างไหนของพี่ดาล่ะ
เฮงรวยๆจ้า
เอาแบ่งกัน
เชิญด้านบนของได้นะคะด้านในนะคะ
กับจะแบ่ง
ไป ข้างในมันคืออะไรข้างล่าง
ขวาสูติ๊กต็อก เอาสักหน่อยครับขอให้รวยขอให้รวย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พวงมาลัยก่อนนะจ๊ะ
ได้
เอาหยิบให้
คุณแล้วนะสามคืนนะ สามคืนไป
สนุกไหมสนุกไหม
เออเดี๋ยวผมกลับไปถึงแล้วผมโอนไปให้ได้ใช่ไหมล่ะ เออเดี๋ยวผมโอนมายอดรวมเลย โอเคครับ